ไดนาสตี้สาขาระยองนะครับ อย่าเพิ่งซื้อกระเบื้องไดนาสตี้ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ วันนี้ก็พามาดูนะครับว่ากระเบื้องของไดนาสตี้นะครับ แต่ละไซส์ แต่ละขนาดเนี่ยมันจะมีจำนวนแผ่น แล้วก็ปริมาณเท่าไหร่ต่อ 1 กล่องนะครับ 30 คูณ 30 นะครับบรรจุ 1 กล่อง 11 แผ่น ปูได้พื้นที่ 1 ตารางเมตรต่อกล่อง ต่อมาจะเป็นขนาด 40 คูณ 40 เซนติเมตรนะครับ 1 กล่องบรรจุ 6 แผ่น ปูได้พื้นที่ 1 ตารางเมตรเหมือนกันนะครับ ขนาด 60 เซนติเมตรคูณ 60 เซนติเมตร 1 กล่องครับบรรจุ 3 แผ่น ได้พื้นที่ในการปู 1.08 ตารางเมตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเซรามิกหรือว่าคอร์เลนนะครับ ก็บรรจุ 3 แผ่นเหมือนกัน โอเค หน้าด้วย ไซส์ขนาด 80 คูณ 80 นะครับ อันนี้บรรจุ 1 กล่องได้ 2 แผ่น ได้พื้นที่ 1.28 ตารางเมตรนะครับ ตอนนี้มีโปรอยู่ด้วย 1 กล่อง เพียง 160 บาทนะครับ หรือจะซื้อเป็นแผ่นนะครับ เราก็ขายแผ่นละ 80 บาท ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นไซส์ขนาด 30 คูณ 60 เซนติเมตรนะครับ 1 กล่องบรรจุ 6 แผ่น ปูได้ 1.08 ตารางเมตรเหมือนกันนะครับ ขนาดไซส์ 60 นะครับ คูณเมตร 20 อันนี้ 1 กล่องบรรจุ 2 แผ่น ปูได้พื้นที่ 1.44 ตารางเมตร เรียบร้อย ขนาด 30 คูณ 50 เซนติเมตร 1 กล่องนะครับ บรรจุ 6 แผ่น ปูได้พื้นที่ 0.9 ตารางเมตร 25 เซนติเมตรคูณ 40 เซนติเมตร 1 กล่องนะครับ บรรจุ 10 แผ่น ปูได้พื้นที่ 1 ตารางเมตร
แล้วเราจะวัดพื้นที่ยังไงเหรอคะ
ครับใช้ขนาดพื้นนะครับ ถ้าเราดูพื้นบ้านของเราหรือว่าพื้นห้องของเรา มันจะมีด้านกว้างแล้วก็ด้านยาวนะครับ ให้เราวัดพื้นที่จากด้านกว้าง แล้วก็เอาพื้นที่กับด้านยาวนะครับ ใช้กว้างคูณยาวนะครับ เราก็จะได้พื้นที่ในการปูกระเบื้องของเราออกมา ไม่ว่าจะวัดเป็นเซนติเมตรหรือวัดเป็นเมตรก็ได้ นี้ก็ที่สาขาระยองมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ล้มทุกโปรลดทุบทุกดีล ลดจัดหนักสะเทือนวงการนะครับ ลูกค้าสมาชิก ลด 10% ขั้นตอนการเป็นสมาชิกก็ง่ายๆนะครับ ยื่นบัตรประชาชนนะครับ ให้ทางพนักงานสมัครได้เลย รถหนักจริงๆนะครับ ช่วงนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์